เพราะฉะนั้นเราพูดคุยต่อสายกันเลยนะคะกับผอ.ชัยวัฒน์นะคะคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชตอนนี้ผอ.ชัยวัฒน์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะผอ.คะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกวางกับอ๋องสวัสดีครับ
ค่ะผอ.คะเมื่อวานนี้ในการประชุมกรรมาธิการ2ชุดนะคะ อยากทราบว่าในที่ประชุมเนี่ยมีข้อมูลอะไรที่มีความคืบหน้าไปในเรื่องนี้แล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์บ้างคะ
จากสกสช.นะครับคณะจัดการที่ดินแห่งชาติเนี่ย
ฮะ
ท่านมาได้ชี้แจงเกี่ยวกับตัวที่ จะทำวันแมป นะครับแล้วก็คือหลักฐานเรามีอยู่แล้วในวันที่ 16 ธันวาคมปี 65 เนี่ย
ฮะ
คณะกรรมการวันแมปนะครับแล้วก็มีที่สำคัญนะครับผมเน้นไปที่ เจ้า กรมแผนที่ทหาร
ครับ
นะครับ ท่านเป็นคณะกรรมการ จะทำวันแบบวันที่ 16 ธันวาคมปี 65 นะครับในขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นกรรมการด้วยนะครับ
ครับ
แล้วมีการพิจารณาเนี่ยเห็นชอบแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพื่อที่จะทำวันแบบ
ครับ
นะครับเอาให้ชัดเลยนะครับ คือเรามีระเบียบวาระประชุม นะครับเราเก็บระเบียบวาระประชุมเมื่อครั้งวันที่ 16 ธันวาคมปี 65 หลังจากนั้น
ฮะ
ใน ระเบียบวาระประชุมเนี่ยก็พิจารณาในเรื่องของเส้น แนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับ
ครับ
แล้วท่านด้วยนะครับท่านเป็นเจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ยก็อยู่ด้วยเป็นเป็นคณะกรรมการในขณะนั้นท่านเป็นรองเจ้ากรม
ฮะ
นะครับไปแทนวันนี้ท่านเป็นเจ้ากรมแล้ว ท่านอย่าลืมนะครับว่าท่านเนี่ยนำแผนที่ตัวนี้มาชี้แจงใหม่ว่าแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นเส้นนี้
ครับ
นะครับที่อยู่ใน เจ้าที่กำลังชี้แจงอยู่เนี่ย
ครับครับ
มันคนละเส้นกับที่ท่านรับรองนะ
อ๋อ ไม่เดี๋ยวนะครับคุณชัยวัฒน์คือท่านเจ้ากรมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเมื่อปี65เป็นรองเจ้ากรม อธิบายแผนที่คือจุดเดียวกันแต่เส้นวันนั้นเมื่อ2ปีที่แล้วกับเส้นวันนี้ปี67คนละเส้นกันอย่างนี้เหรอฮะ
ถูกครับ คือ ครั้งนั้นท่านเป็นรองเจ้ากรมเนี่ยวันที่ 16 ธันวาคมปี 65 เนี่ย
ครับ
ก็มีคณะกรรมการทุกฝ่ายจัดทำวันแมทนะครับแล้วก็มีการรับรองเส้นแนวเขตนะครับก็เส้นนี้แหละครับเส้นที่เป็นแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยท่านรับรองไปแล้วนะครับว่าเป็นเส้นที่ถูกต้องนะครับและเป็นเส้นที่วันแมทด้วยคณะกรรมการทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทุกกรมทุกส่วนที่นำเสนอไปปั๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสปก.เองหรือกรมพัฒนาที่ดินเองเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
ก็ยอมรับเส้นนี้ไปแล้วนะครับ
อ้าวคุณชัยวัฒน์
ตั้งแต่ 16 ธันวาคม 65 นะ
ฮะแล้วถ้าธันวา65มันเป็นแบบนั้นแล้วตอนกุมภา67มันเป็นแบบนี้เขาอธิบายไหมว่าแล้วเส้นมันขยับได้ยังไงอะฮะ
ก็ในคำชี้แจงของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ไปย้อนหลังดูอดีตของเขาไงว่า
ครับ
ตอนก่อนเนี่ยท่านพูดยังไงมีมติว่ายังไง
ครับ
นะครับแล้วอย่าลืมนะครับมีหนังสือจาก ในเส้นที่คาบเกี่ยวเนี่ยมันมีคดีก่อนหน้านั้นประมาณเดือนสิงหาของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปบุกรุก
ครับ ฮะ
นะครับที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นผู้จัดการแบ่งที่ดินขายจัดที่ดินขายอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปบุกรุก
ครับ
40 กว่าไร่แล้วเจ้าที่อุทยานไปจับไว้ นะครับ
ฮะ
แล้วเขาก็อ้างว่าเขามีสปก.หลังจากนั้นเมื่ออ้างสปก.เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ร้องเมื่อถูกจับกุมแล้วเนี่ยเขาก็ร้องไปที่คสช.
ครับ
นะครับคณะกรรมการวันแมป คณะกรรมการวันแมปก็มาถามเลขาสปก.ว่าคดีนี้พื้นที่ตรงนี้พิกัดตรงนี้ที่มีการจับกุมดำเนินคดีเขาร้องเรียกร้องสิทธิ์ของเขาเนี่ยถามสปก.ว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ใด
ฮะ
อยู่สปก.หรืออยู่อุทยานสปก.ก็ตอบเป็นหนังสือนะครับ ว่ามันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อืม ครับ
นะครับ ท่านอย่าลืมนะครับท่านเขียนหนังสืออะไรไว้ท่านทำหลักฐานอะไรไว้ตั้งแต่ร่องรอยของเก่ามันมีอยู่แต่วันนี้มาขีดเส้นใหม่เนี่ย มัน ผมมองนะครับอาจจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับ ผู้กระทำความผิดด้วยซ้ำเพราะผู้กระทำความผิดเนี่ยอาจจะเอาแผนที่ตรงที่กรมแผนที่ทหารเนี่ยเอาไปอ้างในศาลว่า พื้นที่ของเขาเนี่ยอยู่ในสปก.
อ๋อแม้คดีความจะเคยเกิดขึ้นไปแล้วแต่ถ้าอันนี้ก็คือเหมือนกับมีหลักฐานใหม่มีข้อมูลใหม่เอาไปอ้างได้อีก พอเส้นมันขยับไปแล้วเหมือนที่คุณชัยวัฒน์พูด
ถูกครับ ถูกไหมครับเนี่ยถ้าท่านทำอย่างนี้ท่านต้องรับผิดชอบต่อกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ผมถึงบอกว่าผมรับไม่ได้หรอกในกรณีอย่างนี้ในการถ่ายทอดคือวิชาชีพ ของกรมแผนที่ทหาร นะครับแล้ววันนั้นน่ะท่านลงไปกับผมผมก็บอกท่านแล้วว่าแนวเนี้ยมันเป็นถนนที่ทำโดยใช้งบประมาณ
ครับ
โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยประจวบเชียงสารเนี่ยท่านรัฐมนตรีเนี่ยใช้งบประมาณ145 ล้าน
ครับ
นะครับกรมพัฒนาที่ดินสปก.ก็รู้อยู่นะครับว่าตรงนี้ มันเป็นเจ้ากระทรวงของท่านเนี่ยใช้งบประมาณมาทำเพื่อที่จะกันแนวอุทยานแค่เขาใหญ่
ครับ
ใช้งบประมาณเนี่ยคือเรามีงบประมาณมีหลักเขตมีแนวเขตอะไรทุกอย่างชัดเจนหมด
อืม
มีงบประมาณปลูกป่าแปลงปลูกป่าฟื้นฟูป่าตรงนั้นก็ชัดเจนหมด
ค่ะ
ครับ
วันนี้ยังจะไปแบบนี้อีกเหรอครับ
ผอ.ชัยวัฒน์คะแล้วถ้าฟังแบบนี้เนี่ยมันก็ดูจะไม่ได้เป็นทางเดียวกันสักเท่าไหร่เรื่องนี้คิดว่าที่สุดจะต้องไปจบที่ตรงไหนแล้วจบยังไงคะผอ.คะ
คืออย่างนี้ครับ ไอ้ส่วนที่เป็นแปลงคดีความเนี่ย
ฮะ
นะครับแล้วท่านมาออกแผนที่ในลักษณะนี้ มันเป็นการอาจจะมองว่ามันเอื้อประโยชน์ต่อผู้กระทำความผิดมันเอื้อประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่สปก.ที่ออกโดยไม่ชอบ
อืม
นะครับทำโดยไม่ชอบอย่างเงี้ยถ้าท่านออกมาปั๊บอ่ะอย่างเงี้ยครับที่ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสออกมาพูดว่า
ครับ
เนื่องจากมันเป็นสปก.สรุปว่าไม่มีใครผิดหรอกเดี๋ยวก็ว่ากันไปตามนั้นจบแบบนี้เหรอครับ
ฮะ เนี่ย
ถูกไหมฮะ
ผอ.ครับก็ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าเอาล่ะแต่เข้าใจทุกคนยังชื่นชมผอ.ชัยวัฒน์อยู่เลยแต่บอกว่า1ก็คือแผนที่คนละฉบับ2กฎหมายคนละฉบับต่างคนต่างทำหน้าที่มันก็เลยอาจจะเกิดปัญหาก็เท่านั้นเอง
ผู้กองบอกไม่มีใครผิดใครถูก
สุดท้ายมันเป็นปัญหาที่ตัวแผนที่คือเครื่องมือในการทำงานกับตัวกฎหมายเฉยๆ อย่างเงี้ยฮะได้ไหมฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์กันเรื่องกฎหมายเรื่องแผนที่อีกทีหนึ่ง
ระเบียบกฎหมายพูดอย่างนี้แล้วจบเลยครับ ผมโดน157มาเนี่ยจำคุก3 ปีนะ
โอ้ฮะ
ผมปล่อยตัวผู้ต้องหาเนี่ยไม่ส่งตัวพนักงานสอบสวนเนี่ยผมโดนจำคุก3 ปีนะครับแต่เนี่ยมีคดีความนะครับปักหลักทุจริต เขาก็รู้อยู่แล้วว่าทุจริตไปดำเนินการวาง ตัวหมุดสปก.ไม่ได้
ครับ
นะครับเขาพูดเองอะไรเองหมดแต่วันนี้พอทำเส้นนี้ปั๊บเนี่ย เป็นว่าทุกคนไม่มีความผิดเข้าใจผิดมันจบแบบนี้มาตลอดไง
อืม
ผมถึงต้องออกมาเรียกร้องว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ต่อสู้ในทับลาน
อ๋อ ฮะ
แล้วผมก็ฟ้องสปก.ชุดนี้แหละผมก็ฟ้องไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็จบแบบสวยงามคือไม่มีใครผิด
ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้จะมาซ้ำรอยแบบนั้นเหรอแบบนี้อีกเหรอ
อืม
ผอ.ชัยวัฒน์คะแล้วเรื่องนี้ค่ะทางส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์อะค่ะพลตำรวจเอกพัชรวาทมีการสั่งการเรื่องนี้มายังไงบ้างไหมคะ
คือท่านก็คือจริงๆท่านให้กำลังใจพวกเราทำงาน นะครับแล้วท่านเองเนี่ยก็มีความเมตตาบอกว่าเฮ้ยชัยวัฒน์ผมเชื่อใจคุณนะผมมั่นใจกับหลักฐานที่ผมเห็นแล้วว่าทางหลักฐานทางของกรมอุทยานเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นหลักฐานแล้วก็มีทั้งเอกสารทั้งวิทยาศาสตร์อะไรทั้งเรามีทั้งหมด แล้วก็แผนงานแผนเงินทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่8ปี 40ถึงปี44เนี่ย
ครับ ฮะ
ลงเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อะครับ
อืม
คือท่านให้กำลังใจมาตลอดโดยทั้งท่านก็มอบหมาย เมื่อวานได้ประสานได้รับโทรศัพท์ประสานจากท่านปลัดกระทรวงนะครับท่านจตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ย
ครับ
ท่านก็โทรบอกว่าเฮ้ย ชัยวัฒน์เอาอย่างนี้เดี๋ยววันจันทร์ 10 โมง ท่านจะนัดกับท่านปลัดกระทรวงของเกษตรแล้วก็เจ้าที่ของสปก.แล้วก็ทางกรมอุทยานก็เจ้าที่ของพวกเราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เข้าไปคุยกัน นะครับว่าจะดำเนินการอะไรบ้างจะต้องทำยังไงบ้างนะ
อืม
ฮะ
ครับถ้าออกมาแบบนี้ ท่านเห็นหลักฐานของเราแล้วแหละอยากจะแบบ ก็เหมือนที่ท่านนายกรัฐมนตรีมา
ครับ
บอกว่าควรจะจบแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็มีสัญญาณจากท่าน
อืม
รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านก็คงให้ท่าน ปลัดกระทรวงเนี่ยเข้ามาพูดคุยแล้วก็ให้มันจบโดย ตามหลักกฎหมายครับ
ครับอันนี้คือวันที่ 4ก็คือวันจันทร์ใช่ไหมฮะ
อืม วันจันทร์
ครับ
แล้วแต่คุณชัยวัฒน์แต่มีข่าวบอกพรุ่งนี้คุณชัยวัฒน์จะลงพื้นที่ไปดูแนวเขตอันก็ยังจะลงไปอยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อผม ไม่ปล่อยอยู่แล้วครับคือลักษณะการออกมาเนี่ยจะให้รู้และให้ชัดเจนว่าใครคนกระทำใคร
ครับ ครับ
ในกระบวนการมีใครบ้าง ที่ไปออกหลักฐานแบบนี้
ฮะ
แล้วให้สังคมเห็นว่า
ครับ
คนจนๆเนี่ยไม่เคยได้เลย นะครับคนจนที่ควรจะได้สิทธิ์จากสปก.แล้วก็มีที่ดินทำกินอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเขาจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็
ฮะ ครับ
ความเหลื่อมล้ำจะไม่มีแต่วันนี้
ครับ
ผู้ที่ได้มันไม่ใช่เกษตรกรไง
อืม
นะครับเราจะ มันก็ต้อง ไปให้จบ
ครับ
นะครับไปให้จบเรื่องนี้ต้องไปให้จบแล้วก็ ในส่วนของพื้นที่ป่าไม้ไม่ว่าจะเป็นของกรมป่าไม้และกรมอุทยานก็มีกรมมีอุทยานแห่งชาติแล้วก็เขตรักษาสัตว์ป่า
ครับ
ก็ต้องชัดเจน นะครับต้องจบแบบชัดเจนจะต้องไม่มีลักษณะนี้เกิดขึ้นจะต้องมีการแก้ไขระเบียบ
ฮะ
นะครับ
ครับทีนี้ อย่างว่าใครได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องคุยต่อนะฮะเพราะเห็นบอกว่ามีบางคนอาจจะเป็นไม่ควรได้แต่ได้ไปแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าเอาล่ะหนึ่งคือมันมีแนวหมุดที่ไปปักและมีปัญหาประเด็นปัญหากันอยู่แล้วสองคือมีแผนที่นะครับจากกรมแผนที่ทหารเนี่ยออกมาก็คือเป็นหลักฐานอ้างอิงยืนยันของอีกฝั่งหนึ่งได้ทีนี้คุณชัยวัฒน์ลงไปเนี่ยเราอาศัยอะไรเป็นแนวเขตว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ฮะหรือว่าไอแนวเขตที่ลงไปมันจะมีปัญหาอ้างอิงย้อนไปที่แผนที่กรมแผนที่ทหารอีกไหมฮะ
คือผมก็ยืนยันว่ากรมแผนที่ทหารเนี่ยทำมาไม่ถูกต้อง
ครับ
นะครับก็จะทำให้ที่ผมบอกว่า เหตุผลที่กรมแผนที่ทหารทำมาลักษณะอย่างนั้นแล้วพูดไม่หมดทุกเรื่องนะครับพูดไม่ครบทุกเรื่อง
ครับ
และการถ่ายทอดจาก field book ลงมาเนี่ยมันไม่ใช่ถ่ายทอดจาก field book อย่างเดียวหรือท่านอ้างอิงภูเขาหรือตั้งอิงแบบนั้นเราบอกว่าแบบนี้ถูก
ฮะ
ไม่ใช่นะครับการถ่ายทอด จาก field book ลงใน shapefile ระบบดิจิทัลเนี่ย มันต้อง ground check มันต้องดูหลักฐานที่มาที่ไป แล้วว่าแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้แนวไหน
ครับ
นะครับแล้วลงไปในส่วนที่แนวเขตของ field book ที่ไปล้ำกับที่ชุมชนล่ะ
อืม
ทำไมเราไม่ขีดทับชุมชนทำไมเราขีดออก
อ๋อ ครับ
นะครับตรงนี้ มันต้องมาพูดคุยกันว่าในวิชาชีพนะครับที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้มัน ตรงไปตรงมาไหมมาซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ไหม
ครับ
นะครับต้องพูดคุยถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นว่า ถ้าแนวที่ท่านทำนะครับมันเป็นแนวที่ท่านก็บอกว่ามันก็อาจจะบิดไปบิดมาได้
อืมฮะ
อย่าลืมนะครับในยุคนั้นมันใช้ระบบเข็มทิศนะ
ครับ
ครับที่เปิดแบริ่งเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็เดินหมุดแรกอ้างอิงจาก หมุดที่หนึ่ง
ฮะฮะ
แล้วก็หมุดที่หนึ่งติดภูเขาติดศพห้วยอันนั้นเป็นจุดอ้างอิงแรกแล้วก็เดินจากหมุดหนึ่งไป
ครับ อืม
นะครับนี่แหละครับผมถึงบอกว่าเราไม่ใช่เราไม่เรียนมานะครับพวกเราป่าไม้ทุกคนเรียนเรื่องเกี่ยวกับการรังวัด แล้วก็ทำ
ครับ
field book มาทุกคนมีความรู้หมด นะครับ
ค่ะผอ.ชัยวัฒน์คะพรุ่งนี้ที่จะลงพื้นที่อะค่ะตอนนี้มีหน่วยงานไหนที่ตอบรับว่าจะลงพื้นที่ไปพิสูจน์พื้นที่ตรงนี้กันบ้างแล้วคะ
ก็ผมแจ้งหนังสือไปกรมเจ้าท่าปปชปปป
อืม ค่ะ
อืม
บกปทส
ฮะ
สปก.
นะครับแล้วก็ ทางเขาใหญ่เนี่ยก็นำหนังสือไปเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับแล้วก็
อืม
ท่าน หัวหน้าปลัด สำนักงานปลัดก็เป็นท่านชีวภาพ นะครับที่ท่านคุมคลัสเตอร์ของ
ฮะ
กรมป่าไม้และก็กรมอุทยานซึ่งจะต้องลงพื้นที่เพราะอำนาจหน้าที่นะท่านคุมทั้งสองกรมของกรม
ค่ะ
ก็จะได้เดินไปพร้อมกันครับ
ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นวันนี้คงจะได้เห็นภาพออกมานะคะแต่ทีนี้น่าสนใจก็คือวันจันทร์ขออีกทีนะคะ 10 โมงเช้าที่จะประชุมกันเนี่ยมีปลัดทสมีอุทยานมีสปก.มีผู้กองธรรมนัสด้วยไหมคะ
ไม่น่าจะมีครับคุยเฉพาะปลัดกระทรวงทั้งสองกระทรวงแล้วก็เจ้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับทั้งสองส่วนที่มีปัญหากันครับ
ครับ
ค่ะแต่คาดการณ์ว่าในวันจันทร์ที่จะประชุมเนี่ยอาจจะมี ทางออกออกมาสำหรับเรื่องนี้หรือเปล่าคะผอ.คะ
คือผมก็ต้องเขียน เงื่อนไขไปนะครับว่าถ้าทำตามนี้ก็เดินกันได้ถ้าไม่ทำตามนี้ผมก็ไม่เดิน เพราะฉะนั้น
ฮะ
ถ้า
เงื่อนไขที่ผมต้องเขียนไปเนี่ยอาจจะมี 3-4 ข้อหรือ 4-5 ข้อตอนนี้กำลังคุยกับน้องๆแล้วก็เจ้าที่ที่มีผลกระทบกับการที่จะไป
ค่ะ
วางสปก.ในเขตป่าอนุรักษ์เนี่ยทั่วประเทศที่มันมีประเด็นอะไรบ้างนะครับ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ครับ
ถ้ามันยังไม่ได้ทางออกจริงๆเอาแบบปลายทางแบบสุดท้ายท้ายที่สุดเลยไปถึงขั้นไหนคะผอ.
คุณ
อ๋อก็เจอที่ศาลอย่างเดียวครับ
โอ้ คุณ
ยังไงก็ต้องคุยที่ศาลเพราะว่า ในรูปแบบอย่างเงี้ยมัน
ฮะ
ไม่ปกติและเจ้าที่ของรัฐเนี่ยดำเนินการลักษณะนี้ คือถ้าไม่ชอบเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไม่ชอบปกติ
ครับ
หรือว่าทำโดยบริสุทธิ์ใจ
ฮะ
นะครับคนที่ควรได้นะครับสมมุติว่าไอ้แปลงที่เราจับกุมเนี่ยเป็นเกษตรกรอยู่ใน เหวปะกั้งจริงๆนะครับแล้วเป็นผู้ยากไร้จริงๆผู้ยากจนจริงๆอ่ะมันก็สมควรที่เขาปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตถูกไหมครับ
ครับ ครับฮะ
แต่เนี้ย มันเป็นนักอสังหาริมทรัพย์อะครับ
อืม
เป็นกลุ่มทุนน่ะ
ครับ
แล้วคนได้มาก็มีอันจะกินทุกคนแล้วจะไม่ใช่คนในเหวปะกั้ง
ครับ
แล้วพื้นที่ป่าตรงนั้นเนี่ยมูลค่านะครับ มันไม่ใช่ ล้าน2 ล้านหรือ5 ล้าน10 ล้านมันไม่ใช่นะครับ
ฮะ
คนมีคำถามตรงนี้เหมือนกันนะ
พอชัยวัฒน์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่งทีมงานช่วยขึ้นแผนที่อีกทีได้ไหม ไอระหว่างเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยฮะ <coughs> ที่บอกว่ามันคนละแผนที่คนละฉบับแนวเขตไอ้ตรงเนี้ยที่มันอยู่ระหว่างสองฝั่งเนี่ย มันพื้นที่สักประมาณเท่าไหร่อะทั้งหมด
ผมไม่แน่ใจคืออย่างนี้ครับ
ฮะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย มีพระราชกฤษฎีกา
ครับ
มีการปักหมุดมีการทำถนน แล้วก็ มีการลงพระปรมาภิไธย
ครับ
เรียบร้อย
ฮะ
นะครับงบประมาณเรียบร้อย แต่กรมพัฒนาที่ดินและสปก.เนี่ย มีแต่แผนที่กับกระดาษที่ขีดเข้าไปในเขตอุทยานแล้วบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ถูกจำแนก
ครับ
ออกมาเป็นสปก.
ฮะ
แค่พูดแค่นี้นะครับผมว่ามันก็สังคมก็รับรู้ได้แล้วว่าคุณไม่มีอะไรเลยคุณแค่กระดาษและขีดเข้าไปคือการประกาศเขต ปฏิรูปหรือเขตจำแนกแผนที่เนี่ยเขาจำแนกตามทั้งอำเภอเขาประกาศทั้งอำเภอ
ครับ ครับ
เวลาประกาศทั้งอำเภอ
ทีนี้
ครับเวลาประกาศทั้งอำเภอเนี่ยเขาก็จะมาแยกอีกทีว่าตรงไหนเป็นป่าตรงไหนเป็นวัดเป็นโรงเรียนเป็นคลองแม่น้ำถนนก็จะถูกกันออกตรงไหนชุมชนทำกินอยู่ก็ประกาศให้ออกสปก.ให้ตรงไหนที่เป็นพื้นที่เสื่อมโทรมได้ทำเกษตรได้
ครับ ครับ ฮะ
ก็ให้ราษฎรทำการเกษตรออกเป็นสปก.ไปครับ
ครับ ทีนี้ถ้านะคุณผอชัยวัฒน์ผมไม่รู้มันจะจบยังไงนะแต่ว่าถ้าตามเส้นแดงก็คือตามที่กรมแผนที่ทหารเขาตรวจสอบมาแต่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือตามที่กรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยถือเอาไว้ทีนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเขาบอกว่าเอางี้ก็เอาเส้นสีน้ำเงินเลยก็ได้ตามที่กรมอุทยานเขายึดถือเลยเอาพื้นที่ประมาณนี้แหละแล้วก็คืนพื้นที่ป่าไปแต่สุดท้ายจบขอไม่มีคนผิดเหมือนเดิมแบบที่เคยเกิดขึ้น แบบนี้ถือว่าโอเคไหมฮะ อย่างน้อยก็ได้พื้นที่ป่ามา
ไม่ครับมันจะโอเคได้ไงครับ
ฮะ
มีการกระทำความผิดมีการทุจริตต่อหน้าที่มีการ สมรู้ร่วมคิดกัน แล้วจะมาบอกว่าวันนี้คือดีก็จบแบบนี้แหละที่นี่แหละที่เป็นประเด็นอยู่นี่แหละที่ผมไม่ยอมก็คือการจบแบบสวยงามอย่างนี้แหละครับเราเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วเราก็สูญเสียป่า เป็น 80,000 กว่าไร่สปก.ที่ทับลาน
ครับแปลว่าครั้งนี้จะไม่ยอมให้มีกรณีที่ว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายคนละฉบับแผนที่คนละฉบับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของบุคคลต้องมีคนที่ผิดด้วยไม่ให้ซ้ำรอยรอบก่อน
นะครับวันนี้ ใช่จะบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่อะไรอ่ะ พื้นที่ buffer zone มันไม่ใช่นะครับเป็นแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ฮะ
และเส้นที่เป็นเส้นที่จัดทำมา ของเส้นสีแดงของกรมทหารบอกว่าตรงนั้นตกท้องช้างก็มาตามนี้ตามเฟซบุ๊ก ถ้าคุณทำอย่างนี้มันเอื้อประโยชน์ต่อผู้กระทำความผิดหรือเปล่า
ครับ
นะครับแล้วเส้นที่ออกไปแล้วทำไมคุณไม่เอาออกมาโชว์ในแผนที่
ฮะ
เส้นที่มันเส้นสีแดงที่มันไปทับที่ชาวบ้านเขาไปทับที่
อืม
นิคมสร้างตนเองอ่ะ
ครับ
อย่างนี้มันก็ต้องเป็นแนวเขตอุทยานถูกไหม
ฮะ อืม
ตีความกันก็ต้องแมนๆหน่อยไม่ใช่เอาเฉพาะตรงนี้มาขีดให้ดูนะครับแล้วก็บอกว่าตรงนี้
ครับ
มันมีเขาลูกช้างเขาลูกช้างอยู่ด้านทิศเหนือแล้วก็ไอ้นี่อยู่ร่องห้วยอยู่ตีนเขาชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยมันมีเขาสองลูกนะครับ
ฮะ ครับ
ค่ะผอคะ
เขาสองลูกนะครับครับ
แล้วแบบนี้จะถึงขั้นที่จะต้องมีการเปิดรายชื่อเลยไหมคะว่าใครที่ได้ที่ดินตรงนี้ไปที่ผอบอกว่าไม่ใช่ชาวบ้าน
พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะรู้น้องฟาง
อ๋อพรุ่งนี้จะรู้ว่าจะมีการ
พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้พอรู้บ้าง
จะเปิดชื่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
พรุ่งนี้ก็พอจะรู้แล้วครับว่า นายทุนคนแรกเป็นใคร
โอ้ ค่ะได้ค่ะผอ.
ฮะ
ชัยวัฒน์ทิ้งท้ายตรงนี้นิดนึงอีก7เดือน เข้าใจว่าท่านผอ.จะเกษียณราชการอีก7เดือนข้างหน้าใช่ไหมคะมีอะไรที่อยากจะฝากฝังสำหรับคนที่ติดตามข่าวนี้หรือว่าพี่น้องที่จะต้องขึ้นมาทำหน้าที่ดูแลในกรมอุทยานต่อไหมคะ
คือประเด็นหนึ่งก็คือ ก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วก็ ร้อง ฟ้องต่อประชาชนที่ยากไร้แล้วกัน ประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินนะครับวันนี้ต้องลุกขึ้นมาสู้นะครับว่าท่านเข้าชื่อมาตั้งนานแล้วแต่ท่านไม่ได้สิทธิ์ นะครับท่านมีโอกาสวันนี้ท่านลุกขึ้นมาสู้กับเรา นะครับสิทธิสปก.แล้วก็ทวงคืนตามสิทธิ์ที่เขาควรที่จะได้แล้วก็ให้สปก.เนี่ยครับ พิจารณาใหม่นะครับกลุ่มทุนที่ไม่มีสิทธิ์จริงๆก็ควรจะเอาออกไปแล้วก็ให้ราษฎรที่ไม่มีสิทธิ์กินกลับมาในส่วนของผู้พิทักษ์ป่าทุกคนแล้วก็กลุ่มอนุรักษ์ต่างๆที่เป็นกำลังใจแล้วก็เป็น หูตาให้กับพวกเราแล้วก็ส่งข่าว อะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะปกป้องทรัพยากรต้องขอขอบคุณแล้วก็ เรายังเชื่อมั่นนะครับในสิ่งที่พวกเราทำผู้พิทักษ์ป่าทุกคนแล้วก็น้องๆทุกคนก็ยังมีกำลังใจที่ต่อสู้ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะท่านผอ.ที่เข้าสายกับเราเช้าวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ